มันคืออะไรการ์ตูน
มาทำอะไรครับ วันนี้มาดูอะไรครับ มาดูลูกแพะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแพะ ครับ
เดี๋ยวมาจับลูกแพะกัน
ตรงนี้
แพะออกใหม่ครับ ตัวเล็กมาก น่ารักไหมครับ มาตัวเล็กมากเลยอ่ะ
อุ้ยมีร่องอยู่
นี่ร่องระวังตกร่อง รัดลูกมันนี้นี่ตัวนั้นมันไม่ นี่รัดตัวนี้นี่ สีสวย อุ้มดิ
ฮะ
อุ้มดิ
อุ้มเหรอ
ต้องเบาๆหน่อยมันหล่น สีสวยไหม
สวยคะ
ชอบไหม
ชอบ
สักตัวไหมไปเลี้ยงสักตัวไหม
ฮะ
เอาไปเลี้ยงสักตัวไหมเอาตัวไหน ตัวนี้ก็เพิ่งเกิดนะครับ ลายเหมือนวัวเลย สวยมาก